สิบสอง ดาบชั้นเลิศไซโจโอวาซาโมโนะจุนโกะคำว่าไซโจก็จะแปลว่าสูงสุดหรือดีที่สุดครับคำว่าโอวาซาโมโนะก็จะแปลว่าผลงานอันยิ่งใหญ่คำว่าจุนิก็จะแปลว่าสิบสองส่วนคำว่าโกะก็จะแปลว่าวิศวกรรมหรือการสร้างครับดาบในคลาสนี้ก็จะไม่ได้มีรูปร่างจำกัดอยู่แค่ดาบรูปแบบจากประเทศญี่ปุ่นอีกต่อไปแล้วครับมันจะมีรูปร่างที่หลากหลายแบบและดูเหมือนจะมาจากหลากหลายเชื้อชาติมาจากหลากหลายอารยธรรมและดาบบางเล่มเนี่ยก็จะดูแฟนตาซีมากๆครับโดยเหล่าผู้ที่ครอบครองดาบเหล่านี้แต่ละคนก็ไม่ธรรมดาเลยครับไม่ว่าจะเป็นนักดาบอันดับหนึ่งของโลกเหล่าจักรพรรดิโจรสลัดความสามารถของดาบเหล่านี้เนี่ยนอกจากจะมีความแข็งแกร่งขั้นสุดยอดแล้วตัวอย่างอย่างดาบดำโยรุมันก็จะได้รับการซึมซับฮาคิเกาะขั้นสูงจากผู้ที่ใช้มันอย่างมีฮอกชายตายเหี่ยวจนใบดาบเนี่ยเปลี่ยนกลายเป็นสีดำครับอานุภาพของมันเนี่ยส่วนใหญ่ที่เราได้เห็นมันก็จะเป็นการฟันวัตถุขนาดใหญ่ยักษ์เช่นอุกกาบาตก้อนน้ำแข็งขนาดยักษ์จนแตกเป็นเสี่ยงๆครับแล้วก็อีกตามเคยครับถึงแม้ว่าจะเป็นสิบสองดาบชั้นเลิศแต่ดาบที่ปรากฏออกมานั้นก็กลับมีเพียงแค่ห้าเล่มเท่านั้นครับไม่สิสี่เล่มครึ่ง